สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกล้องติดตัว หรือที่เรียกว่ากล้อง Body Camera หรือเรียกย่อๆว่ากล้อง Body Cam กล้องชนิดนี้บุคคลทั่วไปอาจจะใช้น้อย แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่กู้ภัย พนักงานส่งของ พนักงานขับรถจำเป็นต้องมี เพราะจะได้เก็บหลักฐานต่างๆไว้ กล้องชนิดนี้ ถ้าเรียกให้เข้าใจง่าย คือกล้องติดหมวก เราเคยได้ยิน และทราบว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้า เช่น การไล่จับผู้ร้าย ไล่จับผู้เล่นการพนัน เราจะไม่ใช้มือจับกล้องมือถือ วิ่งไล่ไปด้วยและถ่ายภาพไปด้วย แต่ถ้ามีกล้องชนิดนี้ติดตัว จะทำให้การถ่ายภาพสะดวก ไม่ต้องพะวงกับการถือกล้อง ผมเห็นใน YouTube ที่ยูทูบเบอร์ขับรถท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆ ก็มีกล้องชนิดนี้ติดหมวกไปด้วย กล้องที่ยูทูบเบอร์ใช้จะเป็นกล้องแอคชั่นที่มีกันสั่นในตัว คือภาพจะนิ่ง ถ้าไม่ต่อไฟชาร์จแบตไว้ จะใช้ได้ไม่นาน คือประมาณ สาม ชั่วโมง ดังนั้นการท่องเที่ยวโดยการขับรถจักรยานยนต์ และรถยนต์ จะต้องเสียบสายชาร์จกล้องไว้ตลอดเวลา ปกติทุกคนทราบเรื่องกล้องหน้ารถอยู่แล้ว รถทุกคันจะมีกล้องติดไว้ที่ด้านหน้า และด้านหลังรถ เราเคยเห็นภาพอุบัติเหตุที่กล้องหน้ารถ สามารถบันทึกไว้ได้ทำให้ทราบว่าเหตุการณ์จริงๆ เกิดอย่างไร กล้องหน้ารถจะบันทึกวันที่และเวลาไว้ด้วย โดยปกติถ้าเปิด จี พี เอส ไว้ จะบันทึกเส้นรุ้ง เส้นแวง สถานที่เกิดเหตุ และวันเวลาที่เป็นมาตรฐาน ถูกต้องแน่นอนเสมอ แต่กล้องติดตัวจะไม่เสียบสายไฟไว้ที่กล้อง จุดประสงค์เพื่อการบันทึกเหตุการณ์ คุณภาพของวิดีโอที่ได้ จึงไม่เน้นความนิ่ง แต่จะเน้นการบันทึกได้นานๆ ราว สิบห้า ชั่วโมง ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ผมใช้กล้องชนิดนี้มาแล้วระยะหนึ่ง วันนี้จะมารีวิวให้ทราบว่ามีรายละเอียดอย่างไร ก่อนอื่นมาดูที่ภาพนี้ก่อน ปุ่มต่างๆ ผมจะกำหนดตามคู่มือการใช้งาน เมื่อกล่าวถึงปุ่มหมายเลขอะไร จะได้เข้าใจตรงกัน การอธิบายหมายเลขปุ่ม อาจจะไม่เรียงกันตามลำดับ เหมือนในคู่มือนะครับ ผมนำภาพนี้มาให้ดูก่อน ปุ่มด้านหน้าของกล้องวิดีโอ ปุ่มหมายเลขสิบนี้เป็นการเปิดถ่ายวิดีโอโดยเร็ว โดยกดปุ่มเพียงปุ่มเดียว แช่ไว้ประมาณ สาม วินาที เครื่องจะทำงานโดยไม่ต้องเปิดเครื่องไว้ก่อน หมายความว่าทั้งเปิดเครื่อง และบันทึกวิดีโอไปพร้อมกันเลยทีเดียว ในตอนแรกเริ่ม ปุ่มหมายเลขหนึ่งจะมีไฟสีเขียว จากนั้นปุ่มหมายเลขสองจะเป็นไฟกระพริบสีแดง แสดงว่ากำลังบันทึกวิดีโอ ให้เราสังเกตที่การกระพริบของไฟ โดยไม่ต้องมองที่จอภาพ ถ้าไม่ต้องการบันทึกให้กดเบาๆ ที่ปุ่มเดิม หมายเลขสิบ ไฟที่ปุ่มหมายเลขหนึ่งจะเป็นสีเขียวเป็นการ standby เพื่อรอการกดบันทึกต่อไป ถ้าต้องการบันทึกอีก ให้กดปุ่มด้านหน้าอีกครั้ง สังเกตไฟสีแดงที่ปุ่มหมายเลขสองจะกระพริบ แสดงว่ากำลังบันทึกวิดีโอต่อไป ถ้าบันทึกแบบ โฟร์ เค จะบันทึกต่อเนื่องได้ เก้า ชั่วโมง ถ้าบันทึกแบบ ทู เค จะบันทึกต่อเนื่องได้ สิบสอง ชั่วโมง ถ้าบันทึกแบบ Full เอช ดี หรือ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ จะบันทึกต่อเนื่องได้ สิบห้า ชั่วโมง ไว้ผมจะอธิบายเรื่อง โฟร์ เค อีกครั้งหนึ่งโดยละเอียด กล้องนี้ไม่มีกันสั่นนะครับ ภาพจะไม่นิ่ง สั่นไหวตามลักษณะการเดินการวิ่ง แต่ถ้ายืนนิ่งๆ ภาพก็ใช้ได้ ผมจะเล่าให้ฟังอีกหลายตอน ทำเป็นตอนตอนไม่ยาวมาก รอฟังตอนต่อไป สวัสดีครับ